กินข้าวเด้อ มื้อนี้ยามมื้อเช้า มีหมากลิ้นไม้ มีป่น มีซี้นไก่ แซ่บเด้ มาเด้อ มาซื้อกินนำกันลองเบิ่งนี่ เด็กน้อยก็สิไปเข้าโฮงเฮียนนี่ เขากำลังกินข้าวเช้านี่ สิไปโฮงเฮียนนี่ บักหนึ่ง ม.2 บักหนึ่ง ป.1
นั่งขัดสมาธิคืออ้าย
ป.1 ที่ว่าไหล
นั่ง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ กินข้าวเช้านำกันเนาะมื้อนี้เนาะ มีปิ้งไก่เนาะมื้อนี้
ใหม่
กินนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าเด้มื้อนี้ ยังบ่ทันได้ไปทางใดเนาะตา
ไปบ่ได้ โควิด
โควิดมี ฝนก็ตก โควิดก็มี
เฮ้ย ก็เป็นหยังวะ
ลาบไก่
ลาบไก่
ลาบไก่เนาะพี่น้อง
อ่ะ ตั้งลูกละ
แซ่บบ่ตา
ลูกกูบ่ถึงบ่จัก
ถึงบ่
ถึงบ่ลูก
ใหม่ๆ เนาะพี่น้อง คมๆ
เอาไปลูกกู น่ะ อ่ะ กินลูกหล่ะ กินก่อนค่ำ จะไปกับแม่
แม่พาไปผู้น้อยนี่ ไปเผา
เผาแล้ว
ไปเผาเนาะ
หาหยังขิงบ่ หาหยังเป้บ่
ผู้ใหญ่ไปเอง
ตัวห่วงสดมา
เอามาสิ
กินเองก็เป็น
บ่
โธ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผมกินข้าวด้วย
ตะกี้นี่กินเองบ่เป็นพี่น้องเอ้ย หาให้ใส่จมูกป้อน
น้อยใหญ่เลยเนาะ
นะ บวง
นั่งขัดสมาธิลูก
นั่งรถ นั่นละ
ขัดสมาธิ เออ ขัด
เอาลง เอาลง เออ เออ ส่งก็ส่งน้อยโพด
ຫື?
ຍັງມີກ້າງຈັກ.
ບໍ່ມີດອກ.
ເອົາເດີກ້າງ ປາຄໍລູກຫຼານເດີ.
ເຮົາບໍ່ທັນໄປແລ້ວສຸດທ້າຍ.
ຝົນກໍຈະຕົກຍາມມື້ເຊົ້ານີ້.
ຄຶ້ມໆ.
ວ່າຊິກ່ຽວເຂົ້າຢູ່.
ຕົກຮອດຕີ 4 ຕີ 5
ຕີ 4.
ເຮົາໄປປະ ຄຶ້ມໆ.
ອາກາດເຢັນດີ.
ອາກາດຍັງຊິໜາວໆເນາະພີ່ນ້ອງ ໜາວ
ໆ. ຝົນຊິຕົກຫ້ຳ.
ຫ້ຳເດີ.
ມາເດີ ຜູ້ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ມາກິນນຳກັນແດ່. ລອງດູ ລາບໄກ່ບ້ານເຮົາ.
ກິນໃໝ່ຢູ່. ຫຶ? ເອົາໄປໃສ?
ໂອ້ໂຫ
ຄັກແທ້.
ໂອ້ຍ ເສື້ອກໍໃສ່ຄືກັນນີ້ ອ້າຍກັບນ້ອງ.
ປົກກະຕິ ໃສ່ຄື
ນີ້ໆ ລູກຊີ້ນມັນນີ້ ເອົາ ຍອມກິນເດີ.
ຫາຂອດເດີ.
ຢູ່ໂຮງຮຽນ.
ເຈົ້າແມ່ໃຫຍ່
ວ່າແລ້ວນະ.
ໄວແທ້. ຂໍໃຫ້ດຽວ ເຮົາກໍລືມໄປ. ໂຮງຮຽນໃຜລະ?
ໂຮງຮຽນມົງກົດບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ກັດ ແມ່ນຕາຕິລະ? ແມ່ນບໍ່?
ນ້ຳໃຫ້ລູກເດີ. ປິດປາກເດີມື້ນີ້ເດີ.
ປິດປາກແລ້ວມື້ນີ້.
ເອົາເງິນເຮົາເດີ.
ເຮົາໄປໂຮງຮຽນແຕ່ລະມື້ໃຊ້ເງິນມື້ລະ 5,000 ຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫາກະຊິ ວາງຈະມາຫາກະຊິຊື້ເທື່ອດຽວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ເທື່ອດຽວນີ້.
ແຕ່ລະປີເດ້.
ປີບາງເທື່ອກະ ມັນເຈົ້າໄປແຕ່ເຊົ້າກໍບໍ່ໄດ້.
ກູເວົ້ານະ.
ມື້ລະ 5,000.
ໂອ້ຍ
ອັນຕອນແລງນຳ ຊື້ຕອນເພນນັ້ນເດ້.
น้ำมันโลด
เด้อ
ก็ให้ขีดสิบนะ เอาให้เอาวันมาเพื่อให้เอียนะ ให้มิว
เอาบิ๊กไบค์เพิ่นไปแล้วมั้ง
มื้อหน้าเอาเฮ็ด เอาเลาะเฮาแล้วมื้อหน้าไป เฮ็ดเลาะ วันนี้เนิ่นเนิ่นเนิ่น
กินข้าวนำเขาบ่ กินข้าวอยู่โรงเรียนบ่
ต่อมา
ฮะ
เขาก็บ่มาเขาไป
อีนุ่นโทรมาอันใดอีก นางนุ่น
ไป
ไป
ทาบ่
จักมัน จักมันสิไปจักโมงอีกเนาะ เอาแต่ว่านะ
ว่าแต่ว่า
เป็นสายตื่นมาพี่น้องเอ้ย โทรมาหากัน สมัยเดียวนี่เป็นสายโทรมาหากันพี่น้องเอ้ย เป็นแถวอยู่
จะเรียนจบหรือบ่แล้ว
บ่ส่งแล้ว
ตื่นมาโทรหากันสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้องเอ้ย
ถือก็บ่ได้
ป.2 หากจักสิได้หยัง ลางคนเพราะว่าไปซื่อๆ โอ้ย ให้ครูบอกก็บ่ฟังบ่ ฟังหยังแล้วบ่อยากได้
แซ่บแบบเนาะ
แซ่บก็กินดีเด้อ กินหลายๆ
อิ่มละ
ไหนไว้
มาบ่าวตา
บ่าวตากินเป็นตาแซ่บโอ้ย
อ่ะ พี่น้องมึงไง จอมแหนเนาะพี่น้อง
ทากันแนวกันคักแต่ว่า
อิ่มไปแล้วพี่น้อง ไปก่อนเด้อ เฮ้ย
ข้าวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ห่าวแล้วห่าวที่ปวดไป
เห็นบ่ มองโอ้
เออ เยี่ยมเลยเยี่ยม
เสร็จเด้อ หันมันเปียกลูก
โอเค โอเค
เห็นนั่นน่ะลูก หลาก็สิหายน้ำให้หลาแล้ว อันนี้ก็
อีน่ะบ่ อีหยังน่ะ หืม
ปังปังปัง
โอ้ กินแล้วก่อนกว่าจัง
วาย
ให้เสื้อขาวเบิ่งดู
เสื้อขาวอีหลาอยู่ตารางพี่
เสื้อป้าลูกมึง
เออ อ่ะ กิน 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 เอ้ย ทำไมสั่นจะเป่าค่ะ หายน้ำให้ ອີ່ມແລ້ວບໍ່ລູກຫຼ້າ? ນຸ່ງເບິ່ງດູ ໃຫ້ນະ ໃຫ້ຫຼ້າກ່ອນນີ້. ປັກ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 ແປະແມ່ເອີຍ ຢາກກິນນ້ຳ. ໄດ້ ຫາຍບໍ່ໄດ້ດອກ ກິນແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ມີນ້ຳ ນ້ຳ
ເອົາ ມັນໄຫນໄປ ຕິດຕົງນີ້ດິ
ຖືນ້ຳຖືໃນ. ເຕົ້ານ້ຳຄືບໍ່ມີ ໃນໂຮງຮຽນເຕົ້າບັກໃຫຍ່ກໍບໍ່ໄດ້ມີ ບໍ່ມີນ້ຳ.
ກິນໃຜກິນມັນ.
ເອີ ກິນໃຜກິນມັນ.
ນາຍຄູຢາກເດ້ຊະ.
ຈັກແລ້ວ ນາຍຄູລາວກໍບໍ່ໄດ້ຢາກ. ລູກສິດບໍ່ຖືໄປໃຫ້ດອກ ເດັກນ້ອຍມັນບໍ່ຈັກ. ເດັກນ້ອຍບໍ່ຈັກທີ່ ເຂົາກໍບໍ່ຖືແລ້ວເຮີ້ຍ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍຊິຖືຢູ່ດອກ ເດັກນ້ອຍບໍ່ຈັກທີ່ຖືໄປໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ ນຸ່ງເສື້ອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນຸ່ງເສື້ອຂາວແລ້ວໄດ໋ບາດນີ້ ຊິໄປແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ຝົນກໍຊິຕົກ. ອັນນັ້ນເບິ່ງເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມ.2 ວ່າຊັ້ນເດ <laughs> ໜັງສືບໍ່ໄດ້ບໍ່ຕົກ.
ແມ່ໄດ້ຕິດຕິ່ງເສື້ອໃຫ້
ແມ່ໄດ້ຕິດຕິ່ງເສື້ອໃຫ້.
ມ.2 ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່.
ນ້ອງນີ້ຕິດເອງແລ້ວ.
ນີ້ຜູ້ນີ້ຕິດເອງເນາະ ຜູ້ນີ້ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ ນີ້ ຜູ້ໃຫຍ່
ກວນຕີນເນາະ.
<laughs>
ວ້າ ເອົາມາ ຫົວ ຊ້າໄປເກີບບໍ່ໄດ້
ເກີບຫຼ້ານະ ເກີບເບນເທນນະລູກ.
ກະຊິນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງກະໄດ້ ໃຫ້ເບິ່ງການຊິໄປເນາະ. <laughs> ພຸ້ນໄປແລ້ວເນາະ ຜູ້ນ້ອຍ ຜູ້ນ້ອຍໄປແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ.
ຄໍເສື້ອນະຜູ້ນ້ອຍ.
ຄໍເສື້ອພັບແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ຫາເກີບແລ້ວບາດນີ້. ເອົາເກີບນ້ອງໄປໄວ້ໃສບາດນີ້? ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໄວ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໄວ້ນະ. ຄືເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໄວ້ເນາະ.
ຄືໄດ້ອັນນີ້ແລ້ວ.
ບອກແມ່ຫຳ
ເດ້ ບິກໄບເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຊິໄປໂຮງຮຽນມື້ນີ້ <laughs> ບິກໄບເພິ່ນໄດ໋ນີ້. ໂອ້ ຄັກເດ້. ເຫັນຢູ່ໃສລະເກີບນະ? ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ. ໄປເອົາໄປ. ຝາກກົດໄລ ຝາກກົດຕິດຕາມເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ ພໍໄດ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຜູ້ຖ່າຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຄລິບນີ້ໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແລ້ວກໍຊິມີຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ.